เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมากับ ZAAB Today นะคะ อย่างที่บอกมีของสวยๆงามๆมาฝาก แต่เป็นโดยเฉพาะเรื่องของผิวหน้าเราค่ะ เราต้องมั่นใจเอาไว้ก่อน เรามีผู้หญิงคนหนึ่งที่โอ้โหออร่าจับมากเลย น้องอิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องอิง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องอิง ผิวดีจังเลยลูก
จริง
ขอบคุณค่ะก็คือ
อืม
อ่าสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอิงก็คือต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ทั้งสองท่านก็คือดูดีกันมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ค่ะอิงมีเคล็ดลับมาฝากทุกคนแน่นอนค่ะ เพราะว่ามารายการ ZAAB Today ทั้งทีเนาะจะไม่เอาเคล็ดลับมาก็ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ได้เลย เพราะว่าวันนี้นอกจากจะมีเคล็ดลับแล้วอิงมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกคนด้วยค่ะ
นี่อาจจะต้องติดตามนะโปรโมชั่นดีแน่นอน
อ่า
แต่เดี๋ยวถามหน่อย ก่อนหน้านี้หนูเคยมีปัญหาเรื่องของผิวด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะ ปกติคืออิงเนี่ยมีปัญหาเป็นผิวแพ้ง่ายเนาะทั้งแบบว่าสิวสิวฝ้ากระจุดด่างดำอะไรเงี้ยก็คือมีหมดเลยค่ะคือหน้าพังมาก่อน
ครับ
แสดงว่าเป็นคนแพ้ง่ายใช่ไหม
เงี้ยค่ะพี่ชมพู่ ใช่แพ้ง่ายมาก
ถ้าช่วงก่อนอันนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อากาศเย็นอากาศร้อนเป็นยังไงก็คือมีผลกับหน้าเราหมดเลย
ๆใช่ค่ะ ยิ่งเวลาแบบอากาศร้อนหรือว่าอากาศเย็นจัดๆเนี่ยก็คืออ่าหน้าของอิงเนี่ย
ครับ
จะมีความแบบว่าเหมือนเป็นฝ้ากระขึ้นมาแล้วก็หน้าแบบหมองคล้ำด้วยค่ะ
ค่ะ
และยิ่งเวลาเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหมคะ หน้าของอิงเนี่ยจะแบบขึ้นเป็นผดผดผดเต็มเต็ม
โอ
อืม
เต็มเยอะไปห้มดเลยใช
ครับ
หรอ่เห็นมาว่าก่อนอันนี้พอมือเป็นคนมือซนนะเนาะพอแกะเกาไปบีบสงบีบสิวหน้าเป็นรอยเพียบเลย
ใช่ค่ะแล้วยิ่งเวลาเป็นรอยดำเนาะหน้ามันก็คือแบบใช้เวลารักษาค่อนข้างยากอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่
สุดท้ายยังไงอะฮะทำไมถึงได้มาหน้าเนียนสวยขนาดนี้ได้
อืม
ก็คืออิงอะค่ะได้คิดค้นเหมือนเป็นเซรั่มเซลิเวียตัวนี้ขึ้น
ครับ
ค่ะ
มาค่ะ ตัวนี้ก็คือเหมาะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายเหมือนอิงเนาะแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญคือเขาอะมีมาตรฐานรองรับด้วยสามารถใช้ได้สบายเลย
อืม
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม และสารสกัดเด่นๆที่เขาเลือกใส่ในตัวนี้ที่ทำให้เห็นผลคืออะไรลูก
ก็คือจุดเด่นตัวนี้ค่ะเขามีไนอาซินามายที่ใส่มาสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ครับ
อย่างที่หลายๆคนอ่ะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าไนอาซินามายอ่ะเขาก็คือมีช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยลดเลือนจุดด่างดำได้ด้วยแล้วก็ช่วยปรับผิวของเราให้กระจ่างใสได้ด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้ใส่เยอะอยู่นะ
ใช่แล้วนอกจากนั้นก็คือยังมีตัว
อืม
จี ไว Multi Herbs ทู ค่ะตัวนี้ก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยลดการอักเสบแล้วก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับผมมีตัวไหนเด่นๆอีกไหม
อืม
ตัวสุดท้ายเลยที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะนั่นก็คือตัว Pepto Vitae Bright ค่ะตัวนี้ก็คือช่วยผิวของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวได้ด้วยค่ะ
ขอดูเนื้อเซรั่มหน่อยได้ไหมลูกใช้ง่ายไหมใช้ยังไงอ่ะ
ได้เลย ได้เลยค่ะวิธีใช้ก็คือแบบว่าใช้เป็นประจำก่อนนอนเช้าเช้าเย็นได้เลยค่ะได้ทั้งสองเวลาเลยเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยจะมีความแบบเป็นเนื้อใสๆมีแบบแอบขุ่นๆเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะซึมง่ายแล้วก็ซึมไวเกลี่ยง่ายมากๆเลย
ครับ
อ่าไม่เหนียวเหนอะหนะเนาะเพราะว่าอากาศบ้านเรา
ค่ะ ใช่ไม่เหนียวเลย ใช
โอ้ ห่ ลังใช้ก่อนหน้านั้นเรามีปัญหาเยอะแยะมากเลยหลังใช้เรารู้สึกยังไงบ้างกับตัวเอง
หลังใช้อย่างแรกเลยคือไม่แพ้ค่ะ แล้วก็ใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยหน้าของเราก็คือจะมีความเหมือนอิ่มน้ำแล้วก็พวกปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงรูขุมขนอะไรเงี้ยก็คือดีขึ้นมากๆเลย แล้วก็หน้าใสขึ้นด้วยค่ะ
ตอนนี้รอยเลยพี่ไม่เห็นแล้วผดก็ไม่เห็นเลยแล้วแล้วเห็นบอกว่าหลังจากใช้ปุ๊บตอนนี้พอมาเจอฝุ่นเจออากาศแห้งอากาศร้อนผิวไม่ค่อยเป็นอะไรแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เจออากาศร้อนหรือว่าอากาศเย็นจัดๆเนี่ยก็คือไม่ค่อยเป็นอะไรแล้ว จากแต่ก่อนก็คือผิวไวต่อแสงไวต่ออากาศอะไรเงี้ยมากๆ
อืม
ตอนนี้คือแบบโอเคขึ้นมากๆ
ครับ
แสดง
เลยค่ะ
ผมแล้วรีวิวล่ะเป็นไงบ้างหลังจากที่ลูกค้าไปใช้กันแล้วเนี่ย
ว่า อืม
ค่ะ ตอนนี้รีวิวลูกค้าที่ใช้จริงอะค่ะ ก็คือกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็กลับมารีวิวให้อยู่
โอ้
เรื่อยๆเลยใช
อื่ ม
ครับผมอ่าวันนี้มีโปรโมชั่นมาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้มีโปรโมชั่นเฉพาะรายการ ZAAB TODAY มาฝากทุกคนด้วยนะคะ อย่างปกติอะค่ะหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาท
ครับ
จนวันนี้ค่ะมีหนึ่งขวดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ
ลดเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคุณผู้ชมจากปก่ติสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้พิเศษเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
ใช ใช่ คือพิเศษมากๆ ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ ปกติจัด flash sale อยู่ที่สองร้อยสิบห้าบาท แต่ว่าวันนี้คือให้พิเศษจริงๆค่ะหนึ่งขวดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
แล้วคิดค่าส่งไหม
ครับ
ส่งฟรีค่ะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยถ้าถ้าใคร้สนใจเนี่ยก็คือสามารถติดต่อที่เบอร์
โอ
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หก สี่ หรือว่า Facebook เซลิเวียเซรั่มเพจหลักบริษัท หรืออ่าถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะอ่ะอ่ะเบอร์นะ
ครับผมอ่ะขึ้นมาให้แล้วนะ
ใช
ขึ้นแล้วศูนย์
่
เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หก สี่หรือว่า add ไลน์ add ก็ได้นะแอดซิลิเวีย่นะคะหรือว่าง่ายสุดเลยสแกน
ใช
คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้
ใช่แล้ว
ขึ้นติ้งทักกับแอดมินได้เลย
เออ อันนี้นี่วัยรุ่นก็ใช้ได้ผู้สูงอายุก็ใช้ได้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆตัวนี้คือสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาค่อนข้างอ่อนโยนเนาะ แล้วก็
อืม
คุณแม่หลังคลอด หรือว่าคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ
อืมเวลาใช้เขาบอกว่าให้ใช้แบบขวดเดียวจบเนาะไม่ต้องมีหลายขวดตั้งบนโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่
เออ
ใช
ได้ใต้ตาได้แก้มลงมาคอนี่
่ ใช่เวลาทาก็คือทาคอด้วย
เห็น
ใช
อืม
่
แล้วเราไปแนะนำคนรอบข้างหรือว่าคนรอบข้างพอเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราเขามีทักอะไรแล้วมั้งไหม
ใช่ค่ะ เวลาคนรอบข้างเข้ามาถามว่าทำไมถึงหน้าใสขึ้นเนี่ย อิงก็คือแนะนำตัวเซลิเวียเซรั่มตัวนี้เลยค่ะว่า
อืม
เอ่อเขาค่อนข้างแบบโอเคสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนาะ แล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะ
ครับหนึ่งขวดใช้ได้นานไหมครับเนี่ย
อืม
ค่ะหนึ่งขวดก็คือสามารถใช้ได้หนึ่งเดือนเต็มเลยค่ะเพราะว่าเขาให้ปริมาณมาแบบจุใจมากๆ
อืม
อืม
สามสิบมิลลิลิตร
ใช่ถือว่าขวดใหญ่เลยนะเป็นเซรั่มที่ขวดใหญ่มากนะ
ใช่ใช่
ใช
ปกติเราเจอขวด
ใช่
่
เล็กแล้วราคาร้อยกว่าบาทนะคุณผู้ชม่หาในออนไลน์หาตอน
ใช
flash sale ก็ไม่ได้ราคานี้นะเฉพาะตอนนี้รายการสดตอนนี้เท่านั้นอาย้ำโปรอีกทีลูก
ค่ะ โปรโมชั่นเฉพาะรายการ ZAAB TODAY วันนี้นะคะ จากปกติเนี่ยหนึ่งขวด สามร้อยเก้าสิบ บาท อิงจัดให้แบบคุ้มๆ จุจุใจไปเลย เหลือแค่ หนึ่ง ขวด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วย
อ่ะโทรด่วนเลยนะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็คือสามารถโทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หก สี่ ค่ะ หรือว่า Facebook เซริเวเซรั่มเพจห หลักบริษัท หรือว่าถ้าใครอยากเอาง่ายก็คือสามารถ add ไลน์ที่ คิว อาร์ code หน้าจอได้เลยค่ะ
ค่ะ และจุดเด่นหลักๆที่น้องอธิบายให้ฟังนะ วันนี้ใครที่กังวลบางคนแพ้ง่ายจริงๆ
ใช่
บางคนใช้อะไรก็แพ้แล้วก็กลัวในการเริ่มต้นจะใช้เซรั่มอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้น้องเขามีประสบการณ์มาก่อน
อืม อืม
อ่ะไหนเล่าปัญหาที่เราเคยเป็นเคยแพ้ให้คุณผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งสิลูก
ใช่จริงๆ คืออิงอะเป็นคนแพ้ง่ายค่ะ แล้วก็อ่ามันจะมีปัญหาแบบพวกฝ้ากระจุดด่างดำสิวผดสิวอุดตันอะไรเงี้ยค่ะ เวลาใช้ตัวเนี้ยก็คือเขาจะค่อยๆเหมือนพวกอ่าไปลดเลือนพวกปัญหาเหล่านั้น
ครับ
อืม
ใช่ ผิวก็คือค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
ครับ
เนี่ย
ใช่
ทราบมาว่าการพัฒนาสูตรนี่ก็แบบว่า โอ้โห กว่าจะแบบว่าออกมาได้นี่คือสุดยอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือ
กลั่นกรองอย่างดี
ใช่ค่ะ คือเขาอ่ะอ่าคิดค้นสูตรมาแบบว่าตอบโจทย์ทุกคนมาก แล้วก็ครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลยค่ะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็คือเหมือนแบบอาตอบโจทย์หลาย ๆ ปัญหาเลย ทั้งปัญหาแบบพวกฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้ผิวของเราได้ด้วยค่ะเนี่ยปัญหาผิว
เนี่ยลองเปรียบเทียบสองมือนะน้องน้องอิงลองเปรียบเทียบซิมือที่ทากับมือที่ไม่ทาเนี่ยมือที่ทาชุ่มชื้นมากเลย
เออ ใช
ใช่
นะเนี่ยเงาเงาชุ่มชื้นเลยนะคะแล้วก็ซึม
่
เออ
ง่ายนะเมื่อกี้น้องเขาหยดเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ใช
ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนานะและที่สำคัญหลังใช้นะก่อนหน้านี้ใครเคยแพ้ง่ายใครคือเป็นผดใครเคยเป็นสิวง่ายพอหลังใช้มันก็เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยกลับมาเป็นง่าย
่ ใช่ค่ะ ผิวก็คือแข็งแรงขึ้นมาก
เออ ครับเอาขอโปรอีกทีนึงนะ
อืม มา
ๆค่ะ
ครับ
ย้ำอีกครั้งนะคะ โปรโมชั่นสำหรับรายการ ZAAB Today ค่ะ วันนี้จากปกติ หนึ่ง ขวด สามร้อยเก้าสิบ บาท ให้ไปเลย หนึ่ง ขวด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ส่งฟรีแถมมีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถ add ไลน์ที่หน้าจอนี้ได้เลย หรือหรือไม่ก็อ่าสั่งซื้อผ่าน Facebook เซลิเวียเซรั่มเพจหลักบริษัทค่ะ
นะอย่าไปโดนเพจปลอมเขานะพอของขายดีชอบมีคนมาทำปลอม
เออ
ราคาถูกกว่านี้คืออย่าไปเชื่อนะอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทของแท้นี่ถูกสุดๆแล้วใน ZAAB Today นะจ๊ะอ่ะโทรเลย
ครับ
ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หก สี่ สายไม่ว่างใจเย็นนะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หก สี่ หรือว่า ไลน์ แอด ซิลิเวียนะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้
ใช
นะ
่
อ่าพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่ารอช้า
ใช่จ้ะ
อ่าให้ไวนะจ๊ะ
ถูกต้องจ้ะขอบคุณน้องอิงมากๆนะจ๊
เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบ
ะ
ขอบคุณครับ
คุณค่ะ
ค่ะ
พักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ